คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ เป็นศรัทธาของคุณวาสนาพระปัญญาและสมาชิกผู้ร่วมบุญร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณวาสนาพระปัญญาและสมาชิกผู้ร่วมบุญทุกท่านมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณวาสนาพระปัญญาและสมาชิกผู้ร่วมบุญทุกท่าน ทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขอขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้รายการตามทางพระพุทธเจ้า จะเป็นศรัทธาของคุณแม่สตังคุณสุชาดาคุณสกุลรัตน์คุณวีรนุชอุตริร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพอ้าวก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืน วันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ปัญญาคือ wisdom wisdom คือปัญญา ผมไม่ยอมเด็ดขาด เพราะ wisdom ไม่ได้มีความรู้มีความเข้าใจตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ปัญญาเนี่ยเป็นคำสอนพระเจ้าด้วยต้องรู้อย่างที่พระพุทธเจ้ารู้รู้อย่างที่พระพุทธเจ้าสอนจึงจะเรียกว่าปัญญา wisdom ไม่ได้รู้อย่างปัญญารู้ นะให้เราได้เข้าใจอย่างนี้ ฉะนั้นอย่าหลงละเลง ว่าภาษาอื่นๆน่ะดีกว่าภาษาของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เลย และอย่าไปหาภาษาอื่นมาแทนคำสอนพระเจ้านะฮะ อย่าหาภาษาอื่นมาแทนคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเรียกสติก็ต้องใช้คำว่าสติพระเจ้าเรียกว่าปัญญาก็ต้องใช้คำว่าปัญญาพระเจ้าเรียกว่าวิตกก็ต้องใช้คำวิตกพระเจ้าใช้คำวิจารอย่าไปหาศัพท์อื่นแทนคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่อนุญาตนะครับ พราหมณ์สองคน เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา แล้วก็จะเปลี่ยนพุทธพจน์ที่เป็นคำสอนพระเจ้ามาเป็นภาษาสันสกฤต พระพุทธเจ้าไม่ยอมนะครับ ไม่ยอม ทำไมไม่ยอมล่ะครับ เพราะว่าภาษาสันสกฤตรองรับสัพพัญญุตญาณไม่ได้ ไม่ว่าภาษาใดๆในโลกครับยกเว้นภาษาบาลี ที่เรียกกันว่าภาษามคธหรือภาษามคธะ มีภาษาเดียว ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ใช้ ประกาศอริยสัจธรรมะ ใช้ประกาศเผยแผ่ ใช้เป็นพุทธพจน์ แทนพุทธพจน์ได้ ภาษาอื่นแทนไม่ได้ ฉะนั้นภาษาอังกฤษจะสะเอะมาแทนปัญญาเนี่ยไม่ได้ เจ็บไหมฮะใช้คำว่าสะเอะ <laughs> นะ เองจงเป็นอังกฤษต่อไป <laughs> นะ และพระคุณเจ้าลูกใดนะครับบัญญัติภาษาอังกฤษว่าเป็นวิดดอมอาวิดดอมบัญญัติว่าเป็นปัญญาเนี่ย เสียหายนะครับ เพราะปัญญาเป็นมรดกของพระพุทธเจ้า จะไปเป็นมรดกของอังกฤษไม่ได้ ฉะนั้น นะฮะให้เราได้เข้าใจ ชาวพุทธส่วนมากไม่เข้าใจ ว่าภาษาบาลีเป็นภาษาของพระพุทธเจ้าใช้ เพราะฉะนั้นผมจึงต้องพบกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังตั้งแต่วันแรกว่าเราจะศึกษาธรรมะตามภาษา บาลี คำใดบาลีก็ต้องรักษาคำบาลีไว้ เราจะไม่ปล่อยให้มา ให้สันสกฤตหรือภาษาอะไรมาแทนคำบาลีเด็ดขาด นอกจากเราเอาภาษาของเราไปอธิบายบาลีออกมา แต่บาลียังคงเป็นหลัก ภาษาไทยเป็นคำอธิบาย นี่เมื่อเช้าพูดไปแล้วนะครับ ว่าต่อไปนี้ จะเชิญท่านผู้ชมทุกท่าน ก็อ่านพระไตรปิฎกกัน นะอ่านพระไตรปิฎก เพราะว่าหลายคนฟ้องผมทั้งทางโทรศัพท์ทั้งทางรายการด้วย ว่าไปขออ่านที่วัด นะเจ้าอาวาสวัด ไม่ทราบว่าวัดไหนคงไม่ใช่ทุกวัดแล้วนะฮะ ไม่อนุญาตให้หยิบให้จับเพราะเจ้าอาวาสบอกว่ามันเป็นของสูง ใครไปหยิบไปจับแล้วบาป แม้แต่ฉันยังไม่กล้าหยิบมาอ่านเลย อ้าวเวรกรรม <laughs> เมื่อเช้านี้ใช่ไหมฮะ เออเมื่อเช้านี้ <laughs> ผมจึงบอกว่านี่ไง พระไตรปิฎกติดคุกนะคนติดคุกเขายังให้เยี่ยมให้เยือนนะฮะ ใช่ไหมวันเสาร์อาทิตย์เยี่ยมนะผู้คุมขังในเรือนจำได้ แต่นี่พวกเราจะไปเยี่ยมพระไตรปิฎกโดยหยิบพระไตรปิฎกมาอ่านสักหน่อย ท่านบอกว่าไม่ได้ มันเป็นของสูงไปหยิบไปจับแล้วมันเป็นบาปอาตมาเองยังไม่กล้าหยิบเอามาอ่านเลย โอ้โห คิดถึงนะ น่าสงสารพระไตรปิฎกไหม ติดคุกตลอดชีวิตนะ ห้ามเยี่ยมห้ามประกันเลย น่าสงสารผู้สร้างพระไตรปิฎกถวายวัดไหมคะ หมายใจจะให้พระได้เรียนได้ศึกษา แต่พระคุณเจ้าบอกว่าไม่ได้ มันบาปไม่ควรจับไม่ควรแตะต้อง นี่ไงฮะท่านผู้ชมครับ ก็ไม่ใช่นินทานะฮะ พูดตามที่เขาฟ้องมา แต่ที่ไปเห็นมากตาก็คือ วัดวัดหนึ่งเขียนหนังสือปิดไว้ อย่าหยิบจับมันเป็นบาป <laughs> นี่ฮะอันนี้เห็นกระตาแน่นอนนะฮะ นั่นก็ เราเห็นใจไหมครับ เห็นใจผู้ไม่รู้เห็นใจผู้ไม่เข้าใจ เมื่อเช้านี้มีคนถามรายการมันจบไปซะก่อน อาจารย์ อ่า ผมเนี่ย งานสำคัญเนี่ย ก็คือวันนี้เป็นวันอะไร วันจักรี ผม วันฉัตรมงคลนะ วันฉัตรมงคล ผมทำบุญนะ ผมจะเชิญพระสวดพระอภิธรรมเนี่ยได้ไหม ผมบอกโอ้โหอนุโมทนาสาธุผมเรียนแล้วผมเห็นว่าพระอภิธรรมเนี่ยดีที่สุดในโลก ผมจะนิมนต์พระมาสวดพระอภิธรรม ผมก็บอกว่า ดีมาก แต่พระท่านบอกไม่ได้เอาไปสวดไม่ได้ เอายังไงดีล่ะครับอาจารย์ ผมก็เลยบอกอ้าวพรุ่งนี้จะออกอากาศให้นะ จะออกอากาศให้ อ้าวทุกวันนี้เราเข้าใจว่าสวดพระอภิธรรมก็คือต้องมีคนตาย เพื่อสวดส่งวิญญาณผู้ตาย ฮ่าเราเข้าใจกันอย่างนี้ แล้วก็ไม่มีใครบอกเราเลยใช่ไหมว่าทำไม ต้องสวดพระอภิธัมมะผมใช้คำว่าอภิธัมมะนะฮะ ต่อไปนี้เราช่วยกันเมื่อกี้พิธีกรก็พูดผิด ในชมรมผู้ใฝ่ในธรรมไม่รู้ทำอะไรนะ ต้องธัมมะสิครับ ชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะเพราะธัมมะแปลว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ดังนั้นชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะก็คือมีกลุ่มชนมาใฝ่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า มันเข้าใจทันทีเลยไหมฮะ เข้าใจทันที เพราะฉะนั้น เราพยายามนะฮะ สร้างความรู้ถูกสร้างความเข้าใจถูกให้กับตัวเองกัน และแม้จะพูดก็ช่วยกันสร้างความรู้ถูกเข้าใจถูกให้แก่ผู้ฟัง ให้แก่ผู้ฟัง เพราะฉะนั้นก็งานของเรา จะต้องช่วยกันสร้างความรู้ถูกสร้างความเข้าใจถูกให้เกิดขึ้นแก่ตัวเองด้วย นะแก่ครอบครัวแก่สังคมแก่ประเทศชาติด้วย ต้องทำอย่างนี้ เพราะพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำในการสร้างความรู้ถูกสร้างความเข้าใจถูกนะ คนแรกของโลก คือพระพุทธเจ้า นำให้เกิดความรู้ถูกให้เกิดความเข้าใจถูก ฉะนั้นเราเป็นเสมือนลูก พระพุทธเจ้า เราต้องรับมรดกของพระพุทธเจ้ามาสร้างความรู้ถูกสร้างความเข้าใจถูกให้กับชีวิตของเราให้ได้ นะฮะ ฉะนั้นก็ เรายังขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องอีกมาก ตอนนี้ความรู้ถูกเข้าใจถูก มันเกิดระบาด ไปอยู่กับบุคคล ไปอยู่กับอาจารย์ไปอยู่กับครูบาอาจารย์ไปอยู่กับคนที่เราเคารพนับถือ และครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้ยึดเอาพระพุทธเจ้าเป็นหลัก แต่ก็ยึดเอาข้าพเจ้าเป็นหลัก ไม่ได้สวดไม่ได้อภิธรรม ทำไมไม่ได้ ก็แล้วแต่มีคำอธิบายไม่เหมือนกัน แต่หารู้ไหม ที่บัณฑิตเอาอภิธรรมไปสวดศพ ก็เพราะว่าอานิสงส์จากการฟังอภิธัมมะเนี่ย มีมากเกินกว่าฟังพระสูตรใดๆทั้งหมดอีก โดยยกเอาค้างคาว ค้างคาว ที่เกาะอยู่เพดานโบสถ์ ฟังพระสาธยายพระอภิธัมมะ แล้วก็หล่นลงมาตายเลยนะฮะ น่าคงจะฟังเคลิ้มไปหล่นตกลงมาตายหมดทั้งห้าร้อยตัว ตายหมดทั้งห้าร้อยตัวข้าเข้าห้าร้อยตัวตายแล้วไปเกิดอยู่เทพเป็นเทพชั้นดุสิต โอ้โหจากดิรัจฉานนะฮะ ไปอุบัติเป็นเทพชั้นดุสิต หมดอายุชั้นเทพชั้นดุสิตแล้ว เทพชั้นดุสิตอยู่เท่าไหร่ครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหกล้านปี ห้าร้อยเจ็ดสิบหกล้านปี แล้วจึงมาอุบัติในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราอุบัติ นั่นหมายความว่า มาเกิดเป็นบริวารของพุทธเจ้า ชื่อพระสารีบุตรกับบริวารห้าร้อย อานิสงส์จากการฟังพระอภิธัมมะ โดยฟังไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ จิตจับกระแสเสียงที่พระสาธยายพระอภิธัมมะนั้น จิตดับด้วยจับกระแสเสียงเป็นนิมิต เข้าใจว่าเสียงเป็นนิมิตไหมฮะ เข้าใจไหมฮะ เอาเรานั่งอย่างเงี้ย แต่เหมือนกับมีพระสวดให้เราได้ยินแจ้วแจ้วแจ้วนั่นคือนิมิตนะฮะ ทั้งที่พระที่นี่ไม่ได้สวด แต่จากการที่เราเนี่ยไปจับเสียงนั้นอยากแนบแน่นนั่งที่ไหนก็ได้ยินแต่พระสวด เขาเรียกกันว่าจับเสียงเป็นนิมิต หลายท่านต้องพูดเรื่องอกุศลนี่จะเข้าใจ ในชีวิตไม่เคยโดนด่าเลย แหมมันด่าเราเต็มปากเต็มคำนะไปนั่งที่ไหนได้ยินแต่เสียงมันด่าตลอดเลยนี่เขาเรียกกันว่ามีเสียงด่าเป็นนิมิต เข้าใจไหมครับอย่างนี้เข้าใจเลยไหม เออ นั่งที่ไหนยังได้ยินเสียงมันด่าอยู่เลย นี่เขาเรียกกันว่ามีเสียงด่าเป็นนิมิตแต่นี่ในทางกุศลบ้าง นะฮะ เราก็มีเสียงสวดมนต์เป็นนิมิต เราสวดเนี่ยเมื่อกี้เราสวดกันเมื่อกี้เนี่ย ไปนั่งอยู่คนเดียวบางทีนะ ได้ยินเหมือนกับเราสวดมนต์พร้อมกัน นั่นแหละเขาเรียกว่ามีเสียงสวดมนต์เป็นนิมิตมีเสียงเป็นนิมิต ค้างคาวเนี่ยตั้งใจฟังทั้งๆที่ไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ จับเสียงมาเป็นนิมิตได้ยินเสียงพระสวดสาธยาย จิตดับด้วยมีเสียงพระสวดเป็นนิมิต ยังได้เกิดเป็น เทวดาชั้นดุสิต นี่ถ้าเราเรียนธรรมะเกิดไม่ได้ไปเกิดชั้นดุสิตนะอายอายค้างคาวไหมฮะ อายค้างคาวนะครับ ค้างคาวฟังเสียงพระสาธยายไม่รู้เรื่องเลย แต่เราเอาเสียงที่พระสาธยายเอามาเรียนจนกระทั่งเกิดความเข้าใจ และวันนั้นเกิดประมาท ไม่ได้ไปเกิดชั้นดุสิตนะ จำไว้ว่า อายค้างคาวแทบจะว่า ไม่รู้จะหนีจะแทรกแผ่นดินหนีเลยนะครับ สาเหตุเพราะ เสียงที่เกิดจากจิต ของผู้ที่สาธยายอภิธัมมะนั้น เป็นเสียงที่ สามารถเป็นนิมิตให้จิตเข้าถึงแล้ว เกิดในสุคติพิภพ ชั้นสูงคือชั้นดุสิต ได้ ฉะนั้นจะฟังเสียงพระสวดธรรมะบทไหนไม่ประเสริฐเท่ากับฟังพระสวดพระอภิธัมมะ นี่คือจากการวิเคราะห์วิจัยมาแล้วฉะนั้นวันไหนท่านทั้งหลาย ได้ไปฟังพระสวดอภิธัมมะ ต้องคิดถึงค้างคาว ต้องทำใจให้ได้เหมือนค้างคาว นั่นหมายความว่าจิตของเราต้องจับไปทุกคำทุกประโยคทุกถ้อยทุกคำทุกประโยคนะฮะ อำนาจจากการเสพคุณทุกถ้อยทุกคำทุกประโยคเป็นอารมณ์ เสียงนั้นยังเป็นนิมิต เป็นอารมณ์ นะเป็นนิมิตอารมณ์ ให้กับชีวิต เปลี่ยนภพจากดิรัจฉานคือค้างคาว ไปเกิดในชั้นดุสิตได้ นะ ตรงนี้เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่เราจะหยิบยกมาวิเคราะห์วิจัย ในเรื่องกฎแห่งกรรม ขอเพิ่มอีกเรื่องนึงนะฮะ นะฮะ หลายท่านคงเคยได้ยินได้ฟังประวัติของ จุลปันถก ประวัติของจุลปันถกเนี่ย เป็นน้องชายมหาปันถก มหาปันถกออกบวชแล้วสำเร็จเป็นอรหันต์แล้ว คิดถึงน้องชาย ก็ไปรับน้องชายมาบวช บวชแล้วปรากฏว่าสามเดือนท่องไม่ได้เลยสักคำเดียว หนึ่งคาถาสามสิบสองคำเนี่ยเป็นคาถาที่สรรเสริญพุทธเจ้า จุลปันถกสามเดือนท่องไม่ได้จำไม่ได้เลย พี่ชายเห็นว่าน้องชายเป็นอาภัพพบุคคล ควรจะกลับไปครองเรือนอยู่บ้านนะดีแล้ว อย่ามาบวชเลย จึงบอกว่าจุลปันถก เธอสึกได้แล้ว สึกไปครองเรือนเถอะอย่ามาอยู่ในสมณะเพศวิสัยเลย ร้องไห้นะฮะ เสียใจ ไปลาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า ถามว่าจุลปันถก เธอบวชเพื่อใคร บวชเพื่อพระพุทธองค์พระเจ้าค่ะ ถ้าบวชเพื่อเราไม่ต้องสึก ถ้าบวชเพื่อพี่ชายก็จงสึก ขม่อมบวชเพื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้างั้นไม่ต้องสึก วันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้นเนี่ย พี่ชายคือมหาปันถกเนี่ย เป็นภัตตุเทศ จัดพระทั้งหมดไปฉันยังบ้าน ชีวกะโกมารภัจ นิมนต์ชีวกโกมารภัจนิมนต์หมดทั้งวัด เวฬุวัน นิมนต์หมด ยกเว้นจุลปันถกอาภัพพระบุคคลไม่ควรไป ให้เฝ้าวัด นะฮะ พระพุทธเจ้าเดินผ่านจุลปันถกนั่งคอตก เขาไปกันหมดนะฮะ พระเจ้าเดินผ่าน เนรมิตผ้าขาวให้ผืนอ้าว ขยำไป ละโชหะระนังละชังหะระติ ผ้านี้เศร้าหมองหนอผ้านี้เศร้าหมอง กำไปท่านเคยกำผ้าขาวๆไหมครับ ขยำผ้าขาวๆไหมฮะสักพักเดียวมันขาวขึ้นหรือว่ามันคล้ำลง เออมันดำลง <laughs> ยิ่งขยำไปมันก็ยิ่งดำไปเรื่อยๆใช่ไหม พระพุทธเจ้า ถึงบ้าน ถึงคฤหาสน์ของ ชีวกะโกมารภัจ พระตั้งห้าร้อย พุทธเจ้าก็ ไม่ยอมเปิดบาตร เพราะ ชีวก นิมนต์หมดวัดนี่ พระยังอยู่ที่วัดอีกองค์หนึ่งโอ้โหพระเจ้าข้าใช้คนใช้วิ่งไปนิมนต์พระมา ค่ะ ใช้คนใช้วิ่งไปนิมนต์พระ ผลปรากฏว่าระหว่างที่พระพุทธเจ้า ถึงบ้านชีวกนะ จุลปันถกสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว จากการขยำผ้าขาวๆมันคล้ำลงคล้ำลงพระพุทธเจ้าก็แบ่งภาคไปสอนจุลปันถก ไปสอนจุลปันถก ให้รู้ความเป็นจริงของชีวิต จุลปันถกสอนง่าย บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมทั้ง อภิญญา ฉะนั้น คนใช้วิ่งไป โอ้โหไม่ใช่องค์เดียว พระเป็นพันเลยเต็มวัดไปหมด วิ่งกลับมา บอกเจ้านาย ว่าพระ เต็มวัดไปหมดไม่รู้จะนิมนต์องค์ไหน พระพุทธเจ้าก็บอกไปถามเขาว่าองค์ไหนชื่อจุลปันธก นิมนต์องค์นั้นไปอีกรอบหนึ่ง พอไปถึงถามองค์ไหนก็จุลปันธกหมดวัดโอ้ไม่รู้จะเอาองค์ไหนอีกแล้ว กลับมารายงานอีกชื่อเดียวกันหมดเลยเจ้าค่ะ เออ พระพุทธเจ้าก็บอกว่า ถามองค์ไหนชื่อจุลปันธกให้จับจีวรเลย ไปอีกเที่ยวรอบที่สามได้ พอไปเที่ยวที่สามนี่ เหลือองค์เดียว ถามมาจุลปันธกใช่ไม่ใช่เลยนิมนต์มา ท่านทั้งหลายครับ เหตุการณ์ที่เกิดครั้งขึ้นครั้งนี้มันเป็นผลเนื่องมาจากเหตุ เป็นผลมาจากอะไรครับ เพราะจุลปันธกสร้างเหตุไว้อย่างไร ก็ได้รับผลอย่างนั้น อันเนื่องมาจากจุลปันธกในอดีตชาติ เป็นอาจารย์สอนวิชา ดุลูกศิษย์ว่าลูกศิษย์มึงนี่โง่ เห็นไหมฮะ ว่าลูกศิษย์นะมึงมันโง่ และความโง่อยู่ที่ใครครับ อยู่ที่คนว่า ตามข้ามภพข้ามชาติมาถึงชาตินี้ คาถาหนึ่งคาถาสามสิบสองคำคำเดียวก็จำไม่ได้โง่สมกับที่ว่าเขาไว้ แล้วจากการขยำผ้าสีขาวล่ะ เป็นผลมาจากอะไร จุลปันธกนะครับ ชาติหนึ่ง เป็นพระเจ้าแผ่นดินในเมืองพาราณสีแหละ ถึงคราวตรวจสนาม รอบ กองพลทั้งหมด ผลปรากฏว่าม้าตัวโปรด สมัยก่อนนี่เขาไม่มีรถนั่งตรวจสนามเนี่ยนั่งม้าตรวจสนาม ปรากฏว่าม้ามันตกใจอะ มันวิ่งแหวกวงล้อมเข้าป่าหิมพานต์เลยครับ พระองค์ก็รักม้ามากครับถึงไหนถึงกันวะ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาว ชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณวาสนาพระปัญญาพร้อมทั้งสมาชิกผู้ร่วมบุญทุกท่าน ก็ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้ คืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันต่อในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณแม่สตังศรัทธาของคุณสุชาดา ศรัทธาของคุณสกุลรัตน์ศรัทธาของคุณวีรนุชอุตริร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณวาสนาพระปัญญาและสมาชิกผู้ร่วมบุญทุกท่านและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย